สามจบพร้อมเพรียงกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตั้งใจนะครับ โอม สรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทัง ภริธานุภาโวสทา รักขตุติ ภริทวานเม